หนูกินสมแล้วฮวน สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาเลาะแคมคองเนาะพี่น้อง <laughs> เลาะสู่อากาศ <laughs> เลาะตากแดดนะติเนาะ มาหาเก็บหมากกะทันเนาะ สิเมือตำกินอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง หมากกะทันกะบักหลายกกเนาะ มีแต่กก กกกับบางกกกะดก บางกกกะบ่ดกเนาะ เฮากะมาหาเก็บเอาเนาะ เพราะว่ามันเกิดเองพี่น้องแถวคลองนะ
ใช่แล้ว
ซาวแคทย่างเอาเด้อ <laughs> ให้ซาวแคทย่างเด้อพี่น้อง โอ้ ตกคลองแน่ๆ เลยซาวแคท
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดคันข่อยหัวซุบลงคลองเจ้านิก
โอ้ ยังบ่ใกล้ๆ นี่ไปก่อน
ใช่ ไม่ได้ตอนนั้นนะ บ่แม่นบ่
พูน สิย่างเอาบ่ เดี๋ยวเนาะ เบิ่งเด้ งามเลยดิ
งามบ่
ได้หมากขามที่ใด บ่ได้เมือไว้ใส่ต้น บ่ได้เมือไว้ใส่ต้นโอเคเนาะ เด้นี่มากกนี่เด้อ ลมเนาะ ลมเย็นขนาดนั้นเนาะ
เย็นก่อนได้วะ
มันเย็นอยู่ค่ะ แต่
โอ้ มะขามกับ
นี่กกนี่ก็มี
นี่ ต้นนี้ก็ของบ่ดกปานใด จอดบนโฮม ซีมเบิ่ง แล้วก็เลือกกินแต่ละต้น โอ้สุดยอดแฮงเนาะ
ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งถูก
อันนี้นะพี่น้อง
โอ้ย นั่นน่ะ กกน่ะดกเด้อ
หวานของคนชนบทจ้ะพี่น้อง เจ้าก็ไปบ่อนโฮมกับบ่อนเนาะ
นี่นะ เบิ่งเนี่ย นี่ก็คือว่าโฮมเลยได้
เจ้าคิดแนวใด
อะไรเด้ มันโฮมหน่อยหนึ่ง ตัวนั้นก็คือกัน
เจ้าก็ถูดไปพุ่น โหลดไปพุ่น
มา มาซีมนี่ เขาเดียวนี่ โอ้ย
นะ ต้นน่ะ
ซีมไปแต่ละกกเนาะ โอ้ย กกนี่มันอยากแมงเขากัน บ่แซ่บได้กกนี่
บ่
มีแต่แมงนะ มีแต่นอน
เนาะ นี่เด้ นี่ นี่ หมากนี่เด้
เบิ่งหมากแดงๆ นี่เป็นตาสิบ่นะ ผักแมง
แซ่บนะ
สม
สมมากินพอดีแซ่บ ตำเนี่ยอร่อยเลย
บ่เอานะ กกมันแมงตำเนี่ยมัน
สม สม ตำดีกว่า
แล้วโหลดเข้ามานะ บ่เป็นหยังเนาะ
เอากระแจไว้
เอากกก่อน
มันสนิทกินเก็บกระทัน
สิเอามือตำกินได้นี่
เอาโลด บ่อยากแซ่บต้นนี้ อ่ะ มันก็ดกงามซื่อๆ ของก็แซ่บ
มันจังยังเนาะ
เนาะ
ตัวมันแซ่บนะ เขาเฮาบ่ยังเนาะ กูไปเอากกหน่อยตัวกูนะ บางหน้าจ้ะนะ
เนาะ ต้นนั้นแซ่บจ้ะ
มันกรอบเนาะ มันหวาน
บ่แม่นนาข่อยได้ นากับเจ้า
เออ
ขายแล้ว
แต่กี้มันเป็นนาเจ้าเด้ โอ้ย มันก็บ่ได้แมงตัวนี้ต้องหมก
มันบ่แมงตัวนี้นะ บ่แมง แต่บ่แซ่บ จ้างจะเหลวอยู่
หมกไก่ข้านตำได้แบบนี้ได้
แบบบ่มีรสชาติเลยนะ
พ่อบ่
ชนิกปีหน้ามาดู จนในอันหงากระท่านสิดีเพิ่นขึ้น
ก็ว่าสิเค้กน่ะนะงามๆ
เค้กหั่นแหละน้ำอันนี้เด้ก็ซื้อกินมื้อน่ะก็น้ำมันห่านนั่นแล้ว
บ่
พอซื้อนะตัวเป็นหูเป็นช็อกโกแลตนั่นเด้เพียงหนึ่งนะ
บ่
100,000เราซื้อนะเราซื้อมากินนะ
ก็ถือละ100,000เนาะ
เนาะซื้อมาให้ข่อยได้สนิกวันเกิดข่อย
ข่อยว่าสิซื้อให้เจ้าอยู่
โอ้
เพิ่นไปปากซองแล้วสั่งเพิ่นซื้อให้แล้วก็คิดไปคิดมาเอออย่าซะชวนกันนำแล้วบ่ไป
ไปใช่
ข่อยไปปากซองข่อยไปซื้อแพงข่อยจ้ะ
มื้อใด
มื้อนี้แหละไปเลยเด้
ไปกับไผ
ข่อยบ่ไปนำเพิ่น
ไผชวนไป
เพิ่นไปเอาเครื่อง
สมปองนะ
อืม
เออ
เดินเพิ่นชวนไปแต่บ่ไปเลยสั่งเอา
สั่งน้ำไผ
สั่งเอาเลยบ่ได้สั่งเอาในใดสั่ง
เครื่องหยังเออ
อย่างนั้นแหละสั่ง
เพิ่นไปเพิ่นไปจักไผไป
ก็เพิ่นนั่นแหละไปนะ
เอาแล้วแม่หมากแดงอยู่เทิงอ่ะโอ้ยสนิท ข่อยบอกให้เกิดมาสูงแน่อย่าเกิดมาเตี้ยหลาย
โอ้แล้วยังน้อยข่อยสูงเด้อบัดนี้ใหญ่มามันคือเตี้ยเนาะ
จัก
บ่
มันอ้วนเดเป็ดออกขาง
ตอนนี้อ้วนเด้อ
ตะกี้จอย
ม.3 ม.3 ม.4 เลยอ้วน
บ่
โอ้ยปานบ่เคยเห็นเนาะไปเพิ่นฝันตะกี้จ่อยเนาะ
ก็เห็น จอยอันนี้รอได้น้ำหนักบ่เคยฮอด40ช่วงตอนของมหานะโอ้ยจ่อยแห้ง
ใช่ชอบเพชรกระเจหลุดเนาะพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาลงไปผูกกะเป็นบ้านเฮือนหินเนาะพวกเด็กบ่อยากดกเนาะ
เบิดแล้ว
เออเราสิเอาใหม่ให้เฮาบ่สักแผ่น <laughs> ข่อยละบ่เข้าใจ
มาพี่
ถอยถอยละเราสิผ่านให้เนาะโอ้เราเห็นเขามาเอาโอ้ขออนุญาตเด้โอ้ยตะเก็บตะแคะแบ่เห็ดกินโอ้มันหล่น
เออเนาะตอนนี้กว่าจะมาดึกเอามากระทานอีกเนาะ
มันสิขึ้นฮอดมือว่าแท้
แห้งบ่ถึงว่าจะ
ไปดึกวางนี่ค่ะขออนุญาตมันไปถึงแล้ว ข้าง
ว่าจะมาดึกให้อีกบ่จ้ะเฮ้ยตอนนี้บ่เอาใหม่เด้นะใหม่มาผ่านนะ
ผ่านไม้ลงก่อนเนาะ
แบกอะเตรียมมาถากินอยู่เนาะน้ำออก
ออกเด้อแม่
สิมาหยาดกันบ่
เอาไม้ออกก่อนไม้มันสิตกถึงตัว
ผ่านนี่ชอบนี่ผ่านแล้วบ่นี่เออผ่านรถหมักเคี้ยวก็เอา เออหยุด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 
บ่เอาไปพันแบกก็พี่มาเลย
ຢ່າມາຍາດ ກິນຈະພາສາວນິກ.
ເກັບ ເກັບ ສາວແພດ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້ານີ້
ມາ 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 ຂ້ອຍຊິນັ່ງທີ່ນີ້.
ສາວນິກຈະພາດໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງເຈົ້ານະ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າເກັບ.
ໂອ້ຍ ມາ ຂ້ອຍຊິພາດເນາະ ເຈົ້າມາເກັບ.
ມຸມໄກກໍໄດ້ ສາວແພດ. ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ແມ່ມັນຢາກກິນ ແມ່ຫຼາຍໂຕເນາະ. ກໍແກງຊ່ຳນີ້ກໍເມື່ອຍແລ້ວເນາະ ກອບເນາະ ມັນບໍ່ມີແມງເນາະ.
ແມ່
ໝາກກະທັນຫວານ ແຕ່ວ່າມັນເປັນໝາກນ້ອຍ. ໄປຖ່າຍຍັງສາວແພດ ໄປຖ່າຍຍັງ?
ໄປເຈົ້າແລ້ວ ໃກ້ຫຍັງວະ?
ເອີ ເລ່ນລາຍເນາະ ເຂົາຫ້ອງເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ອັນນັ້ນເນາະ ກ້ອງອັນນັ້ນເນາະ ກ້ອງຫຍັງ?
ຫຶ?
ກ້ອງຫຍັງ?
ເອົານະ
ໂອໂປບໍ?
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ກ້ອງອັນນັ້ນ ຫຍັງວະ?
ໂອໂປ ມັນກະມີໂອໂປ ໂອໂປ 7 ໂອໂປ
ໂອໂປ ຈ້ະ ໂອໂປ
ເນາະ ຄືໂທລະສັບນີ້ເນາະ 11 12 13 ນັ້ນແຫຼະ.
ໝາກເປັນແນວແຊບເທົ່ານີ້ ມັນເປັນດ່າງເລີຍ.
ມັນຊ້ຳ.
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳນີ້ ມັນເປັນແບບຫຍັງ ແບບວ່າ ເວົ້າໝາຍເຖິງຄົນດ່າງດຳເນາະ.
ເອີ ຍັງຄືກັນ.
ເພາະລາວວ່າໃສ່ເສື້ອສູງ ເອີ ເພາະລະວົງ ເອີ ບ້ານລະພອງຕິວ ເອີ. ເຕັ້ນນະຈ້າ.
ກິນໄດ້ແລ້ວ
ເຫັນ ເຫັນ ເຫັນກໍເຕັ້ນນະຈ້າ.
ຫື?
ເຫັນກໍເຕັ້ນເລີຍ.
ເຮົາເຫັນເຈົ້າເຕັ້ນ.
ເຮືອນນີ້ໃສ່ຖົງຂາສັ້ນ.
ບໍ່
ອັນຫຍັງວະ? ໃສ່ກະໂປງ ໃສ່ກະໂປງ.
ເອີ ໃສ່ກະໂປງ ໂຢ ນີ້ວ່າຈະເຕັ້ນອັນນີ້.
ຫາຈຸດເຮົາ
ບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ໄອ້ກິນນະ ຄຳຖອກກໍເຊື່ອ ເຂົາໄປຢູ່ນຳນະເຊື່ອ.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ນະ ມາທອດກິນເນາະ ສາວແພດ.
ຍັງ
ແລ້ວກໍທອດຄາເລີຍ ເຮົາກໍຍັງ ໄດ້ຊື້ເລີຍ ກ້ວຍ
ເນາະ
ກ້ວຍກັບມັນເນາະ.
ມື້ອື່ນເນາະ
ເຂົາເຮັດມັນເປັນລາຍຂາຍເນາະ.
ເຮັດເອົາລົງອໍເດີໄປແລ້ວກໍເຮັດ ໂອ້ຍ ເຂົາກໍຂາຍ ໃຜກໍຢາກຊ່ວງນີ້
ເອີ ໃຜກໍຂີ້ຄ້ານ ບໍ່ ມື້ຕອນເຊົ້າເຮົາກໍເອົາລົງກໍໄດ້ ເຮົາເຮັດແລ້ວກໍລົງ.
ຈັ່ງນັ້ນກິນ ຈັ່ງນັ້ນໄດ້ກິນເຮົາກໍເນາະ.
ເຮົາກໍສັ່ງແລ້ວ ອີມັນເຮັດມັນໄດ້ຂາຍເນາະ.
ໃຜ?
ບໍ່ ອີບົນມາແລ້ວພ້ອມເດ້.
ເປັດອ້ວນ
ຫິວນ້ຳໄດ້ບັດນີ້.
ຂ້ອຍຄືກັນ.
เจ้าเขาเอาเครื่องอะไรเนาะ เขาเอาให้โลด เอาเขาเอาเครื่องก็นี่แล้วกัน จ่ายเงิน ทอนเอง หึ ยังเขาเอานะ บัดไปลงมาเอานี่นะ หลุดตีนหัวยัง
มื้อแลงสิขึ้นอยู่
แม่นบ่
ไปบ่ มื้อแลงมันขึ้นให้ออกเนาะ ไปเลยฮะ
บ่นะ อย่าเว้าจ้ะนะ
อะไร
บ่ เจ้าน้ำมักลืม แต่ว่า